แรกผมมีสองถังไม่ทันต้องบอกเป็นสามถัง
อืม
พอมันออกเขาถังนึงมันได้ประมาณหมื่นห้าพัน
อืม
จะเต็ม
ครับ
ทีนี้ในในในลายอ่า ที่ที่ประมาณลายเนี้ยนะลายเนี้ย
อืม
ตีซะตีซะเฉลี่ยเนี่ยสักห้าพันลิตร
อืม
อ่า investment มันอยู่ประมาณสักกี่บาทครับ
ผมเอาเซตนี้ไม่พูดถึงไพโล
ครับ
มีตัวนี้มีตัวนี้มีแค่นี้
เครื่องสลัด
แล้วมีสายพานอีกเส้นหนึ่งมีสะบัดตอนเนี้ย เครื่องตัวเนี้ยมันถูกซื้อแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมขายเขาไปอยู่ที่หกล้านห้า
ครับ
อืม
พูดถึงตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นรวมอ่าตัว shredder กับกับตัวกัน
ตัวตัว shredder กับตัวกันเนี่ย ต้องต้องนั่งคุยกันว่าคุณเอาไปทำคือส่วนหนึ่งเนี่ยเรา เราก็ต้องบอกกันว่าเราก็ของพอสมควรเหมือนกัน พวกหนึ่งคุณไปเนี่ยคุณไม่ได้ไปแก่นะคุณเอาไปขาย
อืม
แข่งน้ำมันจริงๆนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราเพิ่งจะขายไปแค่ที่เดียว
ครับ
แล้วก็จะมีของบุญชู ที่ซื้อจากเรา
อืม
แค่นั้นเองที่เหลือเราทำเอง
ของของ อ๋อของบรรทูดีของชมตลอดใช่ไหมบาง
อืม
เพราะฉะนั้นเรา
ใช่ไหม น่าจะ
ไม่ได้ขายทั่วไปแต่ถ้าคุณซื้อเครื่องจากเราแล้วเราไปดูว่าคุณทำแต่คุณเอาน้ำมันไปขายเพราะว่าในตัวเนี้ยคุณไม่ต้องไป present กับเทศบาล
อืมครับ
คุณเพียงแต่บอกเทศบาลว่าพลาสติกผมเอาออก แค่นั้นแล้วตรงนี้เราลงทุนนะพลาสติกทำน้ำมัน
อืม
พอไป present กับเทศบาลปุ๊บคุณจะไม่ได้ค่าชิปปิ้งฟรีเฮ้ยคุณรวยจากตรงนี้เยอะแล้ว
อืม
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 เสร็จแล้วทำไงมันจะมาบี้บอกให้ตังค์มึงดิเฮ้ยกูไม่มีกูหาเสียง
อืม
เพราะมันรู้ตัวนี้หาเงินได้เป็นล้านต่อเดือน
อืม
คูณเอาสิบห้าพอแล้วคูณห้าพันแล้วคูณยี่สิบหกเข้าไป มันคืนทุนใช้เวลาปีเดียว แต่เครื่องร่อนเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือน
อืม
หกเดือนก็ได้คืนแล้ว
เครื่อง จริงๆนะมันจะคุยจบใน ไม่กี่ชั่วโมงอะยาก ผมไม่รู้ว่าพื้นฐานมาขนาดไหน
อืม
มันต้องเรียนรู้ถ้าเข้าใจศึกษากับมัน
ครับ
นะอย่าคิดว่าง่ายนะบอกให้ คุณจะมองว่าง่ายนะ ตกมาตายเยอะ อย่ามองว่าเอ้ยตรงนั้นก็ได้ตังค์นี้ก็ได้ตังค์แต่คุณมองข้อเสียด้วย ทำไมคนที่ทำขยะแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ด้วย
ใช่ เพราะต้องคนที่ซื้อเครื่องกับผมได้เนี่ย เขาพึงพอใจในคุณภาพกับ สิ่งที่ผมเข้าไป present ผมขายเครื่องผมมีวิศวกรเข้าไปอยู่กับเครื่องอีกเดือนหนึ่งเพื่อสอนคนงาน
อืม อืม
แล้วก็ดูแล นะแล้วก็มีช่างอีกเดือนหนึ่ง
ช่างช่วยดูให้เดือนหนึ่ง
หลังจากหลังจากเดือนหลังจากผมส่งงานวันสุดท้ายเครื่องเดินแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมทิ้งคนไว้อีกเดือนหนึ่ง
ช่วยดูเขาฝึกให้เขา
อืม
แล้วกับตอนนี้เรายังไม่เคยไปทำที่ไหนเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยยัง
เราพื้นฐานผมก็ไม่รู้ไงว่าพี่อาจจะรู้มากกว่าผมแล้วก็ได้ไปศึกษาไปเรียนอะไรเยอะแยะมาก็ได้ นะ แต่จากที่ผมทำมาหลายๆปีเนี่ย ก็เจอปัญหาเยอะ
ขยะปัญหาอยู่